ไม่ชอบแคะขี้หูหมา
ต้องทำอะไรเขานะฮะ
แคะขี้หูให้เขา
เกเรที่หนึ่งเลยเนี่ย ดูดูดูเอาเอาเอา มูไม่ยอมแล้วมูไม่ยอมแล้ว
เฮ้ยไม่
โอ้ยเอาเอา
เออ เดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆ3 ขวบก็เหยียบหมูแล้ว
กัดตูดเขาอีกเอาเอา โต้งกัดหางไม่มู กัดเป็นจริงเป็นจังเลยเอาเอาเอา
เฮ้ย
กัดขาพี่โต้ด้วยนะ
กัดนิ้วเท้า
มูบอกฉันจะไม่ทนแล้วนะ ไอ้ตัว
กัดหูเลย
กัดหู
เฮ้ยไม่เอา
ไอ้กัดหูมั่ง กัดหูตุ้งมั่ง
ไปหนีเลยหนีเลยหนีเลย
มันคงจะหนีหรอกแสบขนาดนี้อะ หนีเข้าใต้โต๊ะเว้ยหนีเข้าใต้โต๊ะ มูเข้าไม่ได้เอ้ยเก่งจริงก็ตามมา
มาเลย
มาแล้ว
ไม่รอด
ไอ้หนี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 
รอคอย
มาสิมาสิมาสิเข้าใต้โต๊ะ
ดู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 อยู่นั่นอยู่นั่น
เข้าใต้โต๊ะว่าเข้าใต้โต๊ะมาแล้ว
ไม่พ้น
เอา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 เดี๋ยวพี่โตลมเอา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 
ไหนดูดิ
บอกมานี่ออกมาออกมาไอตัวแสบออกมา มาแล้วมาแล้วโผล่แต่หน้า เอาโมโมจัดการมาแล้ว หนีไม่พ้นอันหนีเข้าม่านหนีเข้าม่านเอาหายไปไหนวะ
ตัวเดียว
หายไปไหนวะหาไม่เจอ
เอามาละ อ้าวเมื่อกี้ชนะปะ
หายไปไหนวะอยู่ใต้โต๊ะเปล่า
เหรอ
ไม่มีนี่นาไม่อยู่ใต้โต๊ะนี่นามันหายไปไหนวะ
แล้วเล่นเลิกกิน
อยู่ไหนนะ วิ่งไปวิ่งมานะ
นู่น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 อยู่เลย
หาไม่เจอหาไม่เจอ เอ๊ะอยู่ใต้โต๊ะเปล่านะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ หาไม่เจอไปหาดีกว่า
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตามมา
เฮ้ยเล่นดิทำไมตีมือแบบนี้เลย
กวางตุ้งอยู่ไหนนะ
หาห้อง
โผล่มาทางนี้แล้ว
เออหาห้อง มีฟาสองทีด้วย
มาแล้ว
ตัวแสบตัวแสบเอาวิ่งเข้าใต้โต๊ะ วิ่งเข้าใต้โต๊ะ
แม่ส่งเพิ่งออก
ล็อบล็อบ
แอบแอบแอบ
มาแล้ว
เข้าม่านเข้าม่านอีกแล้ว หาไม่เจอหาไม่เจอ
มาเดี๋ยวไปโต้ช่วย
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
นี่
โต้ระวังมาก
นี่
เราต้องไม่เอาพอแล้วพอแล้ว
ตีมันเข้าไป
นี่นี่นี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่ โม่โม่อยู่นี่
แอบ มาแล้วมาแล้ว วิ่งตุดปัดเลยวะ กวางตุ้งไม่เอา